อรุณสวัสดิ์วันพระค่ะ
อรุณสวัสดิ์วันพระค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เติมความอภิรมย์ทางปัญญาในวันสำคัญทางพุทธศาสนา
วันสำคัญแบบนี้นะคะ เราจะขอเชิญชวนทุกท่านให้เป็นผู้ถึงธรรมขนานแท้กันสักหน่อยนะคะ แต่ว่าจะโดยพระอาจารย์รูปใดนั้น เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์
ช่วงธรรมาภิรมย์
พวกเรามีชีวิตกันคนละหนึ่งชีวิต ทุกคนเลยมีชีวิตกันคนละหนึ่งชีวิตพระก็มีหนึ่งชีวิตทุกท่านก็มีหนึ่งชีวิต แต่เคยสังเกตไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำอะไรกับชีวิตเอาชีวิตไปทำอะไรเคยสังเกตไหมเราทุกคนก็ต้องกินก็ต้องนอนก็ต้องตื่นก็ต้องหลับต้องเข้าห้องน้ำ มีความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องมีเราทำเหมือนกันแล้วมันต่างกันตรงไหน ระหว่างคนที่ขวนขวายที่จะหลุดพ้นก็แล้วกันกับชีวิตคนที่ยังใช้ชีวิตตามปกติ วันนี้รู้สึกเป็นบุญมากที่ได้มาที่นี่เพราะอยากจะบอกว่าทุกคน มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงธรรมที่แท้จริงได้ มันอุปมาราวกับว่าให้เราทำความเข้าใจอากาศตอนนี้ แต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่กับอากาศจนเคยชินนึกออกไหมฮะเวลาที่เรามาถามว่าอากาศเป็นยังไงถ้าเราอธิบายกันแบบวิทยาศาสตร์ว่าเขาประกอบไปด้วยออกซิเจนอะไรกันบ้างเนี่ยวันนี้นะครับ จะลองเล่าแบบเล่าให้เด็กๆฟังกันละกันเพราะปกติเป็นพระดูแลสามเณรวันนี้เป็นสามเณรได้ไหมครับ โอเคถ้าเป็นสามเณรพระจะเรียกตัวเองว่าหลวงพี่นะ โอไหมโอเคอ่ะอย่างนั้นเหล่าสามเณรทั้งหลายตั้งใจฟังพวกเราทุกคนมีกันคนละหนึ่งชีวิต แต่คนส่วนใหญ่เอาชีวิตไปหาความสุขครับแล้วก็สุขสุขทุกทุกเจอเรื่องพอใจก็รู้สึกดีใจสบายใจเป็นสุขเจอเรื่องที่ไม่ชอบก็เรียกว่าทุกข์แต่ละวันเนี่ยก็จะมีสุขทุกข์ปนๆกันไปถ้าเราสังเกตดูดีๆนะแต่คนที่ฝึกตัวเองเราจะเป็นคนสังเกตชีวิตครับว่าชีวิตวันๆมันก็มีเท่านี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ถ้าอุปมาอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรียกว่าชีวิตบางทีมองไม่เห็นภาพเหมือนกับพวกเราทุกคนมีรถกันคนละคันมีคนบางคนนะประดับแต่งรถไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับ แต่งให้รถเราสวยรถเราบุบตรงนั้นก็ไปเคาะกับรถเราสีไม่สวยก็ไปพ่นใหม่คนบางคนก็มีไว้ขับรถชมวิว ไปเที่ยวกัน นะครับคนบางคนรถบางคันนะก็มีเอาไว้ทุกของไปขาย แล้วก็ไปซื้อของใหม่มาขายอันนี้เราใช้รถแตกต่างกัน ซึ่งไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ว่ารถจะค้าขายไม่ได้ไม่ใช่ว่ารถจะพาครอบครัวไปกินข้าวบ้างไม่ได้ หรือการซ่อมรถก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิด นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องขวางโลกว่าแบบต้องปล่อยรถพังเราถึงจะเห็นความจริงของร่างกายไม่ใช่ เรามีหน้าที่ดูแลรถเรามีหน้าที่ใช้รถ แต่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือวันหนึ่งรถจะต้องพังทุกคนวันหนึ่งรถจะต้องพังหมดอะไรมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆ อะไรบางชิ้นที่มันพอเปลี่ยนได้ เราก็ขับไปอู่ไปขอเปลี่ยน แต่มันจะมีอะไหล่บางชิ้น ที่ถ้าเริ่มเสียเมื่อไหร่แล้ว มันซ่อมแล้วมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิม และพอไปเรื่อยๆถ้าเป็นอะไหล่ชิ้นสำคัญ ในที่สุดรถคันนี้ จะใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาทำความเข้าใจชีวิตเนี่ยคือเรามารู้จักความจริงเกี่ยวกับรถคันนี้ นั่นไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้อง ถือศีลไม่เติมน้ำมันตลอดชีวิตหรือต้องเติมแค่วันละรอบใครเติมวันละ3รอบเนี่ย ถือเป็นคนที่ไม่เข้าใจชีวิตไม่ใช่ จะเติมน้ำมันรอบหนึ่งแล้วเติมให้มันพอเพียงขับได้หรือจะเติมน้ำมันวันละ3รอบ ก็ไม่ได้ผิดหลักอะไร เข้าใจไหมฮะตราบเท่าที่เราเข้าใจ ชะตาชีวิตของรถ คนบางคน นะครับเกิดมาปุ๊บเป็นรถคันเล็กๆก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขับสวนแล้วเห็นรถคันใหญ่ๆ ก็น้อยเนื้อต่ำใจ มันใช่เรื่องไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่นะในสังคมเนี่ย เพราะทำไมคนพยายามบอกกันว่ารถใหญ่มันโก้ไง รถใหม่สีปิ๊งปิ๊งมันก็น่าเอ็นดูมันก็แจ่มเพราะฉะนั้นตลาดซ่อมรถตลาดบำรุงรถเขาก็จะพยายามติดป้าย ถ้ารถเก่าเนี่ยเรียกว่าไม่สวยเรียกว่าไม่น่าพึงปรารถนารถมันต้องปิ๊งมันต้องวิ่งตลอดเวลาเข้าใจไหม แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆมา เพื่อทำให้รถมันใหม่รถมันสวยรถมันดี รถมันเจ๋ง ทีนี้ไปไปมามาเนี่ย เราก็ลืมไป ว่ารถมันต้อง มีชะตาชีวิตเดียวกันทุกคันเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องถ้าเรารู้ว่ารถจะต้องเสียเนี่ย ทุกวันนี้นะพอรถเฉี่ยวกันเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับถ้ามีคนมาขูดรถเราล่ะ คนบางคนโกรธมากเลยนะมีรอยนิดเดียวเนี่ยต้นไม้ตกลงมาใส่ยางไม้ตกลงมาใส่โมโหแทบแย่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเรียกว่าอะไรครับ รักรถจนลืมจนเสียอารมณ์เข้าใจไหม ซึ่งเดี๋ยวมันก็เช็ดออกแต่ไอ้อารมณ์ที่เสียเนี่ยละสิ เราลืมไปเนาะถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์รถหรืออารมณ์คนขับครับ เราไปมีส่วนได้เสียกับรถจนเกินไปอะแทนที่เราจะเอารถ มาใช้ประโยชน์ถูกไหม ปรากฏเราถูกรถใช้อยู่ เราถูกกลายเป็นยามเฝ้ารถ โมโหมากเลยใครมาทำอะไรกับรถเราเนี่ยมันเคืองใครมาขับปาดหน้านี่โมโหไปถึงไหน ไม่รู้ว่าเราถูกรถใช้หรือเราใช้รถ ทุกวันนี้เราถูกชีวิตใช้หรือเราใช้ชีวิตกันอยู่คนส่วนใหญ่ไม่น้อยเลยถูกชีวิตใช้ อยากจะให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับ รถคันนี้มันเป็นไปได้ไหมครับว่าจะมีแต่เรื่องดีๆไม่มีเรื่องไม่ดีเลย มันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าถึงกับบอกว่าถ้าชีวิตมีแต่เรื่องดีๆ ก็ไม่จำเป็นต้องมีพระพุทธเจ้าเพราะทุกคนมีความสุขดีอยู่แล้วนี่ แต่เพราะเป็นมีสุขมีทุกข์เขาละคน ถ้าคุณยังรู้สึกมีความสุขอยู่ คุณยังรู้สึกว่าอยู่ได้เราก็อยู่ไป แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพอแล้วล่ะสุขสุขทุกๆแบบนี้เนี่ย เราอยากจะเลิกธุรกิจนี้สักทีเลิกธุรกิจเฝ้ารถ และคอยโมโหคอยหวงคอยอะไรมีส่วนได้เสียกับรถเนี่ยเมื่อไหร่เราเลิกมีส่วนได้เสียกับรถเราก็หลุดพ้น ทุกข์แต่รถเราไม่ทุกข์เข้าใจไหมฮะ มันเป็นแบบนี้แหละแต่ทุกวันนี้เนี่ย รถเป็นอะไร เราเป็นด้วย รถเจ็บเราเจ็บด้วย เกิดอะไรขึ้นกับรถ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับรถไปซะทั้งหมดเลย พอเข้าใจพระไหมฮะการที่เราหวงตัวเองเกินไปอ่ะบางคนไม่ยอมแก่บางคนไม่ยอมเจ็บบางคนไม่ยอมตายทำไมถึงพูดแบบนี้ปกติเป็นพระของคนป่วย พระคนเจ็บแล้วก็เป็นพระของผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้วเราจะพบว่าเขาไม่ยอมตายอ่ะ เขากลัวตายอยู่เหมือนคนคนหนึ่งกลัวรถเสียนะ ถ้าเราพูดกันตรงๆถ้าเรามีรถคันหนึ่งเนี่ยแล้วรถมันจะเสีย ทำยังไงดีครับ ก็ซ่อมถูกไหม รถเสียก็ซ่อมสิแล้วถ้าซ่อมไม่ได้ล่ะ ถ้าอยากมีรถนะ เราก็จะได้คันใหม่ตามบุญของเรา แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วว่ามีรถกี่คันก็ต้องลงเอยแบบเนี้ย แล้วเรายอมตัดใจจากนิสัยการเป็นเจ้าของรถเนี่ย รถคันนั้นจะเป็นรถคันสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังอินกับการธุรกิจรถเนี่ยยังชอบเป็นเจ้าของรถไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้รถคันใหม่ ตามบุญตามกรรมที่เราทำเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรเลยพูดถึงธรรมอันแท้จริงก็คือถึงธรรมชาติของการอยู่ร่วมกับรถ เราต้องรู้จักธาตุแท้ของรถ ว่าเขาก็คือเหล็ก คืออะไรมาประกอบกันชั่วครั้งชั่วคราวให้พอใช้งานได้ ถ้าเทียบกันก็คืออวัยวะน้อยใหญ่ของเราเนี่ยที่มาประกอบกัน เผอิญเราต่างจากรถแต่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราขยายได้ เรา เล็กๆเราก็เกิดมาเป็นตัวเล็กๆเป็นเด็กทารกน้อยเราโตขึ้นมา เผอิญเราเป็นสิ่งมีชีวิตจะต่างกับรถนิดนึงขออภัยขอเปรียบเทียบกับอย่างอื่นแล้วนะ ถ้าเปรียบเทียบกับหมาแมวล่ะ คือถ้าฝึกเขาอะไรอย่างนี้เขาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมฮะเหมือนฝึกเด็กคนหนึ่งเนี่ย เราสอนเขาเขาก็ทำเป็นขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราฝึกจริงๆก็คือฝึกชีวิตชีวิตหนึ่ง ให้รับผิดชอบตัวเองเป็นดูแลตัวเองเป็นเข้าห้องน้ำห้องท่าเป็น หลับให้เป็นเวลาตื่นให้เป็นเวลา ปรากฏว่าไปไปมามาแล้วไม่รู้ไปฝึกยังไงสอนให้โมโหสอนให้ไม่พอใจรักสุขเกลียดทุกข์ มันมีของบางอย่างนะ ที่เราไปใส่นิยามว่าถ้าเขาพูดแบบนี้มาต้องอย่ายอม อันนี้คือสังคมส่วนใหญ่เขาบอกกันแต่ถ้าเราอยากจะรู้จักธาตุแท้ของตัวเอง เราต้องรู้จักอย่างแรกก่อน เรามีความแก่เป็นธรรมดา หมายความว่ารถทุกคันเลยเนี่ยถึงจอดทิ้งไว้เฉยๆอยู่ในอู่ วันหนึ่งเขาต้องเป็นรถตกรุ่นเพราะฉะนั้นเรามีความแก่เรามีความเสื่อมเรามีความเจ็บเรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ถ้าเรามีความตระหนักแบบนี้เราเรียกว่าเรารู้จักชะตาชีวิตของรถทุกคันว่าเขาลงเอยที่แบบนี้ ทำยังไงไม่ให้ขาดทุนจากการมีรถคอยห่วงไหมอย่าเข้ามาใกล้นะ รำคาญแบบแย่งที่จอดกับเขาไม่ถูกถูกไหมอันนั้นน่ะเราเรียกว่าไม่ใช่เป็นคนฉลาดในการใช้รถ คนที่ฉลาดในการใช้รถต้องเอารถไปทำประโยชน์สิ ต้องเอารถไปรู้จักแบ่งปันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าชีวิตก็ประมาณอย่างนี้แหละ คือของที่เราสามารถนำไปใช้ทำประโยชน์ได้ เราไม่ควรให้ชีวิตเนี่ย เป็นเหตุที่เราไปโกรธหรือโมโหหรือไปเบียดเบียนกระทบกระทั่งอะไรกับใครเลย คนมาเบียดรถเราบ้าง ทำอย่างกับเกิดมาไม่เคยเผลอไปเบียดรถใคร ความสามารถในการให้อภัยนี่แหละสิ เราเรียกว่าฉลาดในการใช้ชีวิต อันถัดไปฮะ มีรถคันไหนไหมที่จะไม่เจอเรื่องร้ายๆในชีวิตอย่างที่บอกครับถ้าถนนบนโลกนี้ มีแต่คุณงามความดีมีแต่เรื่องประเสริฐพระพุทธเจ้าคงไม่อุบัติตัวเองขึ้นมาหรอกแต่เพราะมีทุกข์มีสุขระคนท่านถึงบอกว่าถ้าเราฉลาดทำให้รถคันนี้เป็นรถคันสุดท้ายสิตัดใจให้ได้รู้จักธรรมชาติของการอยู่ร่วมกับรถ ให้เรารู้ว่านี่คือชีวิต และเราคือผู้สังเกตชีวิตผู้บริหารชีวิตคนที่เอาชีวิตไปทำประโยชน์ แต่เราต้องไม่โกรธใครเพราะเขามากระทบกระทั่งรถเราเข้าใจไหม พระอยากจะเล่าสโลก5บรรทัดให้ฟังลองฟังดูดีๆนะดูว่ามีความหมายอะไรกับเราไหมเพราะแสง และสี ทำให้แมงเม่าบินเข้ากองไฟ เพราะหลงในเสียงพิณ กวางน้อยจึงถูกนายพรานจับ เพราะบินตามกลิ่น แมลงจึงติดกับดัก ของดอกไม้ เพราะหลงในรสชาติปลาจึงฮุบเบ็ด แล้วก็เพราะเพลินในปลัก ทั้งควายทั้งช้างเลยถูกจับ เข้าใจสิ่งนี้ไหมครับ ในนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆมี ภาพ เสียง กลิ่นรสแล้วก็สัมผัส สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ รสมักจะติดใจฮะ แล้วก็อยากจะเอารสชาติดีๆสิ่งเหล่านี้เข้ามา แต่ปรากฏว่าปลาไม่กินเหยื่อได้ไหม กินเหยื่อสิครับแต่อย่าฮุบเบ็ด เข้าใจหรือยังฮะไม่ใช่ว่าปลาจะต้องกินอะไรไม่ได้เลยแต่เราต้องมองให้ออกว่าอันไหนคืออาหารอันไหนคือเบ็ด ถ้าแมลงไม่บินตามกลิ่นเขาจะไปถึงเกสรดอกไม้เหรอ ช้างไม่แช่ในปลักเขาจะคลายร้อนยังไงแต่ทำยังไงไม่ให้ถูกจับล่ะครับ อย่าเพลิดเพลินเรารับประทานอาหารหรือเราถูกอาหารรับประทานถูกอาหารรับประทานแปลว่าอาหารทำให้เราอารมณ์ดีอารมณ์เสียได้ แต่ถ้ารับประทานอาหารแปลว่าเราใช้อาหารทำให้เราอิ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอาหารดีๆรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้ามีความสุขอย่าหลงฮะ อย่าหลงว่ามันจะถาวรอย่าหลงว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงอย่าหลงว่ามันจะเป็นเช่นนั้นตลอด มีความสุขให้สุขด้วยความตระหนักรู้มีความทุกข์ล่ะครับลำบากเจอแดดร้อนเจออะไรที่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์คนที่เรารักเสียชีวิตมีคนมาพูดไม่ดีกับเราเราถูกกลั่นแกล้งถนนรถติดเราเจอทุกข์ เราควรอยู่กับทุกข์ยังไงครับรถติดครับอยู่กับทุกข์นี้ยังไงเราควรตื่นเช้าก็ฝึกความขยันเราควรปล่อยวางถ้าเช้าแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ฝึกความอดทน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีให้หมด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคนดูถูกเจอคนพูดไม่ดีเราเติบโตจากสิ่งนี้ได้ยังไงครับ เราจะไม่ทำอย่างนี้กับคนอื่นใครที่มีอารมณ์ โมโห และทำตามใจตัวเองอาจจะเผลอกล่าวอย่างนี้ก็ได้ เข้าใจไหมฮะให้เราเห็นทุกโทษจากการตามใจตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเจอสุขอย่าประมาทเจอทุกข์ ให้เติบโตฮะให้เติบโตให้ได้ เวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์เนี่ยถึงเวลาที่เราต้องพัฒนาทักษะอะไรบางอย่าง ถ้าทักษะของเราอันนั้น ดีแล้ว ความทุกข์เดิมจะทำอะไรเราไม่ได้เลย จะมีแต่เหตุการณ์แต่จะไม่มีความทุกข์ กับความสุขอย่าประมาทอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอไปอย่าไปติดใจ ถ้าวันไหนมีความทุกข์ ให้เติบโตให้ได้เราทุกข์ได้ เพราะว่าเราต้องขาดบางคุณสมบัติที่สำคัญไปเช่นให้อภัยไม่เป็น ยังเป็นคนถือสาไม่รู้จักรอคอยเราพัฒนาทันทีถ้าเรารู้สึกทุกข์อยู่ความรู้สึกเป็นกลางๆล่ะเราควรมีทีท่ายังไง เราควรรู้ตัวว่าตอนนี้เรารู้สึกกลางๆอยู่เพราะถ้าเราไม่คอยดูกลางๆเนี่ยเราจะคิดว่าชีวิตนี้มันมีแต่สุขแต่ทุกข์เราต้องรู้จักตอนที่ใจเฉยๆเราต้องอย่าทอดทิ้งจิตใจเรา ต้องสำรวจตัวเองตลอดเวลาการไม่เท่าทันตัวเองแสดงว่าไม่เท่าทันรถไม่เท่าทันชั้นเชิงของรถเพราะฉะนั้นโมโหอยู่ต้องรู้ตัวว่าชีวิตเนี่ยเจ้าเนี่ยกำลังโมโหอยู่เราเรียกว่าตัวเองกำลังโมโหอยู่ตัวเองกำลังน้อยใจอยู่กำลัง เริ่มขุ่นละ เริ่มง่วงละเบื่อ รำคาญน้อยใจ เราต้องรู้เท่าทันชีวิตเรากับชีวิตเนี่ยเป็นแก้วใบหนึ่งเราต้องอ่านเขาขาดแก้วแตกต้องรู้ว่าแก้วแตกล้าวก็รู้ว่าล้าว แก้วอารมณ์ดีอารมณ์เสียเราต้องซื่อ อันนี้ต้องซื่อนะครับอันนี้แหละเราเรียกว่าเรารู้จักสภาวะของตนเองอยู่อย่าปฏิเสธสภาวะเพราะแค่รู้สึกว่ามันไม่ดีงามเลย ที่เรากำลังโกรธเรากำลังเบื่อเราเรียกว่าไม่ซื่อ บารมีของการรู้อย่างซื่อๆเนี่ยทางธรรมเราเรียกว่าสัจจะบารมีคือเป็นผู้เห็นตรงคือเห็นอย่างที่เขาเป็นอยู่มีคำถามถ้ารู้สึกง่วงแล้วต้องทำตัวง่วงไหมเวลาโกรธต้องทำตัวโกรธไหม นี่แหละครับที่เราเรียกว่า เริ่มไม่ ถูกรถใช้นึกออกไหมฮะชีวิตใช้เราไม่พอใจสิ่งนี้ไปลุยเขากัน ไม่อะ หมอบยอมแพ้เขาพูดอย่างนี้ให้อภัยเข้าใจไหมครับเพราะว่ารถจะต้องพังแต่ถ้าเราอินกับรถเนี่ยในที่สุดถ้าเราโกรธแล้วรถคันนี้พังชาติหน้าเราจะมีรถ ล้อใหญ่มากไว้บดรถคันอื่นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องฝึก ปล่อยวางจุดปล่อยวางของเราก็คือไม่เอออห่อหมกกับรถฮะ เราต้องเป็นคนใช้รถไม่ถูกรถใช้ทีนี้รถเขาชวนเราได้ด้วยนะโมโหเลยเบิ้ลเครื่องเลยใส่เลยนะ เราก็ต้องดูกันมันดีเหรอคิดก่อน ไม่ดีไม่ทำไม่มีประโยชน์ไม่ทำการที่เราสามารถหยุด แล้วรู้ว่ารถใช้เรา หลวงพี่อยากจะบอกว่าการที่เราเห็นอารมณ์ต่างๆเนี่ย เราเรียกว่าเห็นสังขารนะ เรารู้เท่าทันละ และการที่เราก้าวออกจากเขาเนี่ย เป็นการฝึกแยกรูปแยกนามการที่ไม่คล้อยตามวิบาก เราเรียกว่าการทวนกระแส เขาชวนเราไป ลุยเลยลุยเลยเราไปปุ๊บขอโทษครับอันนี้แหละ เขาเรียกว่า ไม่คล้อยตามกระแสวิบาก ลองดูครับถ้าเราเขาบอกลุยเลยลุยเลยแล้วเราไปลุยได้อะไรครับ เพราะลุยเนี่ยแหละ จึงเกิดถือตัวถือตน ใครพูดมาก็รู้สึกทุกข์ทุกข์เสร็จก็ต้องไปลุยอันนี้แหละเราเรียกว่าวงจรของวัฏฏะ ก็คือเพราะว่าเราเชื่อ แล้วเราก็ไปทำแล้วเราก็รับผล แล้วเราก็อยากอีกแล้วเราก็ไปทำแล้วเราก็รับผล เราเรียกชุดนี้ว่ากิเลสกรรมวิบากฮะ กิเลสก็คือชอบอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนั้นก็เลยกระทำกรรมแบบนี้แล้วก็ต้องรับผลอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราต้องกลับมาดูใจตัวเองตลอดเวลาว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเฉยๆก็ต้องรู้ตัวว่าเฉยๆอยู่ เบื่อง่วงสนุกหรืออะไรต้องรู้ตัวหมด แต่อย่าทำตาม แต่อย่าทำตามฮะโกรธถ้าใจโกรธเราต้องไม่ให้วาจาและกายเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับเขาอันนี้แหละเราเรียกว่าเริ่มละเริ่มแยกอะไรต่างๆนานา เริ่มปลีกตัวออกจากชีวิตเป็นผู้บริหารชีวิตเป็นผู้ดูแลชีวิตเป็นผู้ใช้ชีวิต แล้วเราฝึกบ่อยๆความสัมพันธ์และทีท่าต่อชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป
เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เชื่อว่าจะพาให้ทุกท่านได้ถึงธรรมกันอย่างแท้จริงนะคะ และในช่วงหน้ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธควรจะสดับ ไปรับชมกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้วันพระค่ะ เป็นวันธรรมสวนะ ชาวพุทธอย่างเราท่านมาฟังกันหน่อยนะคะ ว่าถึงวันพระแล้วเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างค่ะ
ขอเจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชน ผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้เนี่ยเป็นวันพระ เรียกว่าธรรมัสสวนะคือเป็นวันที่ควรฟังธรรมธรรมะที่จะมอบให้ในวันนี้คือสิ่งที่เราชาวพุทธควรปฏิบัติในวันพระ คำว่าพระเนี่ยแปลว่าประเสริฐ วันพระก็คือวันที่ประเสริฐและสิ่งทั้งปวงในโลกนี้จะประเสริฐต้องประเสริฐที่ใจ ดังนั้นวันพระ เราชาวพุทธควรมาทำใจให้ประเสริฐทำใจให้ประเสริฐจะทำได้ด้วยวิธีใด 1. ละทุจริตคือความไม่ดีไม่งามทั้งปวงเท่าที่จะทำได้เอาศีลห้าเป็นหลักแล้วกันท่านทั้งหลายคือละในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามโดยการใช้ศีลห้ากำกับละความชั่ว 2. ทำความดีทำความดีก็คือ 1. ถ้าทำได้ก็คือรู้จักให้ทานหรือแม้กระทั่งสำรวมอารมณ์รู้จักให้อภัย ในวันพระเนี่ยเราละความชั่วเราทำความดีแล้วหันมาทำใจให้ผ่องใส ทำใจให้ผ่องใสอาตมาภาพแนะนำสองอย่าง 1. ถ้าถนัดเรื่องการเจริญภาวนาก็เจริญภาวนา3นาที5นาที7นาที10นาทีทำทีละน้อยดีทั้งนั้นแต่ถ้ายังไม่คุ้นชินกับการเจริญภาวนาใช้ภาวนาแบบโดยอ้อมคือการสวดมนต์ ถ้าสวดมนต์ยังไม่ได้บทอื่นๆสำคัญสำคัญอาตมาขอแนะนำฝึกให้เป็นประจำคือสวดบทพระพุทธคุณ สวดบทพระธรรมคุณสวดบทพระสังฆคุณวันพระแรกๆเราเริ่มบำเพ็ญบารมีเราสวดสัก3ครั้ง พระต่อไปสวด6ครั้งพระต่อไปสวด9ครั้งบำเพ็ญบารมีอย่างนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะพึงได้คือจิตจะสงบกว่าเดิม 2. ได้ทำหน้าที่ความเป็นพุทธศาสนิกชนและ 3. ใจจะค่อยๆละเอียดละมุนละไมโทสะที่เคยมีอยู่บ่อยๆจะค่อยจางลงจางลงจางลง ความเป็นผู้มีอารมณ์ดีความเป็นผู้มีจิตแจ่มใส ความเป็นผู้อ่อนโยนรู้จักให้อภัยจะพึงเกิดขึ้นสิ่งทั้งหมดทั้งปวงเกิดขึ้นนั้นจะทำให้ชีวิตยั่งยืนครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขบุตรภรรยาสามีก็จะเป็นสุขทั้งในเชิงอารมณ์และการอยู่ร่วมกันในครอบครัวขอฝากท่านทั้งหลายไว้คือ 1. ละชั่ว 2. ทำความดี 3. ทำจิตให้ผ่องใสเพียงเท่านี้ดีงามมากๆเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชอบรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้า ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ